สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องพัดนะคะ กับพริกนะคะ <coughs> นี่นะคะ น้องพัดถ่ายพริกให้ดูนะคะ พริกสดน้องพัดขายโลละ100ส่งฟรีนะคะ ถ้าสนใจก็โทรมาที่เบอร์โทร 0648598848 นะคะ นี่นะคะพริกสดนะคะ โลละ100บาทส่งฟรีนะคะ น้องพัดปิดควันเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ โลละ100นะคะ เนี่ยค่ะ จะได้เยอะนะคะ100บาทนะคะ เพราะว่าเราปิดควันออกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ถ้าสนใจก็โทรน้องพัดได้นะคะ เนี่ยโทรหาน้องพัดได้นะคะ <coughs> เบอร์ที่น้องพัดพูดไปมีไลน์ด้วยนะคะ มีแต่ลูกสวยๆนะคะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ สดก็ขายนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกสดน้องพัดก็ขาย <coughs> โลละ100พร้อมส่งนะคะ ส่งฟรีนะคะ100บาท ปิดควันให้เรียบร้อยนะคะ <coughs> สวยมากๆนะคะ
<coughs>
สวยนะคะ เม็ดพริกนะคะ นี่น้องพัดจะพาไปดูต้นผักหวานนะคะ ต้นผักหวานน้องพัดก็ขายนะคะ <coughs> นี่นะคะ ต้นผักหวานน้องพัดนะคะ ถุงละ70 บาทนะคะ เนี่ยค่ะ5ต้นส่งฟรีนะคะ เนี่ยค่ะ <coughs> นี่นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ พร้อมที่จะลงปลูกแล้วนะคะ ต้นผักหวานนะคะ <coughs> เนี่ยค่ะ น้องพัดแจ้งให้ดู เนี่ยค่ะ น้องพัดแจ้งให้ดูนะคะ สวยมากๆนะคะ5ต้นส่งฟรีนะคะ <coughs> ต้นผักหวานนะคะ นี่ค่ะ พร้อมที่จะลงปลูกแล้วนะคะเจริญเติบโตได้ไวมากนะคะ ถ้าลงดินนะคะ เพราะว่า มันถอดยอดแล้วนะคะ นี่นะคะ ต้นผักหวานของน้องพัดนะคะ สวยมากๆนะคะ <coughs> นี่นะคะ ถ้าสนใจก็โทรหาน้องพัดได้นะคะ เบอร์ที่ <coughs> บอกไปแล้วนะคะ <coughs> นี่นะคะ ต้นผักหวานพันธุ์สีทองนะคะ เหมือนอยู่บ้านน้องพัดนะคะ <coughs> สวยมากๆนะคะ <coughs> ให้น้องพัดให้ดูต้นผักหวานบ้านน้องพัดนะคะ <coughs> นี่ค่ะ ถอดยอดอีกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากๆนะคะ เนี่ยค่ะ ถอดยอดอีกแล้ว <coughs> เนี่ยค่ะ ถอดยอดอีกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์น้องพันนะคะ ขอบคุณค่ะ